สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์แปดนาที เย้ การแพทย์การแพทย์แปดนาทีครั้งนี้ครั้งที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ผมประจำวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อยู่กับผมนายแพทย์โอลาลิมุสิกวงศ์นะครับ ก็ขออนุญาตเหมือนเดิมนะฮะ เช็ค คุณภาพภาพและเสียงนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะฮะ แล้วก็ หมอขอแชร์นะครับอันนี้ไปในกลุ่มผู้มีบุตรยากสักหน่อยนะครับผม มีบุตรยากเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มีคนเข้ามาแล้วนะครับ อ๋อคุณธัญพรสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอเค ภาพและเสียงโอเคไหมครับผม ภาพและเสียงโอเคนะครับ เดี๋ยวเราเช็คนิดนึง นะครับ คุณอลินดาสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ชัดเจนนะโอ้จากชิคาโกนะฮะ อ่า คุณเข็มจีราเนาะเป็นไงบ้างชิคาโกเป็นไงบ้างครับช่วงโควิดช่วงนี้ คุณเข็มจีรานี่ตอนนี้ ได้ไปรักษาที่นู่นอยู่แล้วเนาะนะครับเป็นไงบ้าง ทุกอย่างดีนะครับเนาะ นี่ครับ พูดถึงระหว่างรอคนเข้านะฮะก็ เคยไป เยี่ยมเยียนชิคาโกนะฮะชอบชิคาโกบูนะฮะแล้วก็ ที่ Lake Shore Drive นะครับอืม แล้วก็ พิซซ่าชิคาโกใช่ไหมที่เขาว่าอร่อยอร่อยนะฮะเป็นแบบ deep dish พิซซ่านะครับ โอเค ยิมเป็นไงสวัสดีนะครับคุณรวิวรรณสวัสดีครับ ตรงนี้ภาพและเสียงโอเคเนาะ คุณ ชัญญาพักโอเคนะครับคิดว่าภาพและเสียงไม่มีปัญหานะฮะถ้าอย่างนั้นเราเริ่มกันเลยนะครับ หัวข้อนี้เลยนะฮะว่าถ้ามาตรวจรักษามีบุตรยาก ต้องถามหมอว่าอะไรบ้าง กลับกันนะฮะปกติเวลาเรามาหาหมอใช่ไหมคุณหมอเขาจะทำการซักประวัติ ตรวจร่างกายส่งตรวจแลบอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้เนี่ยหมออยากให้ทุกคนนะครับทุกคน คิดกลับด้านสักนิดหนึ่งนะครับคิดกลับด้านสักนิด ว่าเออฉันควรจะถามอะไรคุณหมอบ้าง นะครับทำ checklist ไว้เลยนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ย จะมีประโยชน์ในการที่เวลาเรามาทำการรักษาต่อเนื่อง นะครับเผื่อ เราต้องย้ายที่รักษาอย่างเงี้ยนะครับเออเราจะได้เอาประวัติไว้ประวัติเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ประวัติของการตรวจร่างกายเนี่ยซึ่งสำคัญตรงนี้สำคัญเพราะว่า ตัวเองไม่รู้ไงนะครับเราเลยต้องมาหาหมอให้คุณหมอตรวจร่างกายให้อัลตราซาวด์ให้เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ย เราต้องเก็บข้อมูลอะไรไว้บ้างเพื่อจะได้ที่ไปทำการรักษาต่อนะครับ ที่สำคัญสำคัญนะครับ เวลาตรวจ ต้องถามคุณหมอว่าคุณหมอคะ ในช่องคลอดหนูเป็นยังไงบ้าง จินตนาการฮะตั้งแต่เริ่มทางเข้าเลยนะ คุณหมอคะ ช่องคลอดหนูเป็นยังไงบ้าง หนูมีตกขงตกขาวอะไรที่ผิดปกติไหม บางคนจะคิดว่าตกขาวเนี่ย ฉันจะเห็น อยู่แล้วนะครับ ออกมาจากช่องคลอดอะไร จริงๆแล้วไม่จริงนะครับ ตกขาวนั้นอาจจะอยู่ข้างในอย่างเดียวก็ได้นะครับ เราไม่รู้นะครับนะอันแรกนะครับ ตกขาวเป็นอย่างไรบ้าง อันที่สองครับ ปากมดลูกหนูเป็นอย่างไรนะครับ มีติ่งน้องติ่งเนื้ออะไรไหมนะครับ มีการอักเสบอะไรหรือเปล่านะครับนะต้องดูลักษณะปากมดลูกนะครับ อันนี้ต้องถามคุณหมอนะครับ เพราะเรามองปากมดลูกไม่เห็น ปากมดลูกเนี่ยอยู่ข้างในช่องคลอดนะครับ คำถามที่สามคือคุณหมอคะ เยื่อบุโพรงมดลูกของหนูเนี่ย ดีไหม ต้องบอกงี้นะครับ เดี๋ยวขอวาดญาติวาดรูปแล้วกัน เนี่ยนะครับ รูปนี้เลยนะครับ โพรงมดลูกหนูเป็นอย่างไรนะครับ เพราะโพรงมดลูกเนี่ยนะครับ เป็นที่ที่อยู่ของตัวอ่อนนะครับ ถ้าตัวอ่อนเขาจะฝังตัวเนี่ยเขาจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เยื่อบุโพรงมดลูกหนูเป็นยังไงบ้าง หนาไป บางไป มีติ่งเนื้อไหม หรือว่าของบางคนนะครับ ที่เคยมีประวัติขูดมดลูกเนี่ย หนูสงสัยพังผืดหรือเปล่านะครับ อัลตราซาวด์พอบอกได้ระดับหนึ่งนะ ต้องบอกว่าพอบอกได้ระดับหนึ่ง เพราะว่าถ้า ดูแล้วเยื่อบุโพรงมดลูกบางมากๆ ร่วมกับมีประวัติเคยขูดมดลูก อาจจะสงสัยว่ามีพังผืดในในโพรงมดลูก อันนี้อันที่สาม คำถามต่อมาคุณหมอคะ ท่อนำไข่หนูเป็นอย่างไร นะ ท่อนำไข่สองข้างต้องบอกงี้นะครับ ขออนุญาตวาดรูปอีกนะ นี่ฮะ ท่อนำไข่คืออันนี้นะครับ ท่อนำไข่เนี่ยมีหน้าที่นำไข่ของเราไปเจอกับอสุจินะครับ อัลตราซาวด์บอกได้ว่าท่อนำไข่ของเราเนี่ยพอบอกได้แล้วกันพอบอกได้ว่าท่อนำไข่ของเรามีภาวะบวมน้ำหรือไม่ นะครับ สามารถบอกได้นะ เห็นได้จากอัลตราซาวด์เลยนะครับ โอเค คุณหมอที่ทำอาจจะต้องต้องมีทักษะสัก สักระดับหนึ่งนะครับ แต่พอบอกได้ ถามเลยนะครับ คุณหมอคะท่อนำไข่หนูมีบวมน้ำหรือเปล่า นะครับ ข้อต่อมานะฮะ รังไข่หนูเป็นอย่างไรบ้างนะครับรังไข่หนูมีซีสอะไรไหมนะครับรังไข่หนูมีฟองไข่เยอะไหมนะครับเพราะอัลตราซาวด์เนี่ยเราสามารถนับฟองไข่ได้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นด้วยคือถ้ามารักษาเกี่ยวกับมีบุตรยากเนี่ยหมอต้องนับฟองไข่ให้นะแต่ละข้างควรจะมี ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ใบนะครับเป็นจุดเริ่มต้น นะครับ นะควรจะเห็นนะควรจะเห็น จะเห็นเป็นฟองเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับ นะรังไข่มีซีสอะไรหรือไม่ รังไข่หนูอยู่ในตำแหน่งที่ปกติหรือเปล่าคำถามนี้สำคัญนะฮะ รังไข่หนูอยู่ในตำแหน่งที่ปกติหรือเปล่าเพราะบางคนรังไข่อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ปกติ ลักษณะเฮ้ยอยู่แปะกับตัวมดลูกซึ่ง สงสัยว่ามีพังผืดไงเออนะครับรังไข่หนูอยู่ด้านหลังของมดลูกนะครับก็สงสัยว่ามีพังผืดอีก รังไข่หนูอยู่ติดกันสองอันนะครับก็สงสัยว่ามีพังผืดนะครับอันนี้คือคำถามที่ต้องถามนะครับแล้วคุณหมอที่ทำก็ควรจะตอบได้ด้วยนะนะครับเกี่ยวกับคำถามเหล่านี้นะครับ คำถามต่อมาจากการทำอัลตราซาวด์คือคุณหมอคะหนูมีพังผืดไหมในอุ้งเชิงกราน นะครับ ถึงแม้จะใช้เทคนิคในการอัลตราซาวด์สักระดับหนึ่ง แต่ก็ควรจะบอกได้นะควรจะบอกได้ตัวคนไข้เองก็ควรจะถามคุณหมอนะครับนะอย่างที่บอกคุณหมอคะ รังไข่หนูเป็นยังไงบ้างนะครับท่อนำไข่หนูโอเคไหมนะครับเพราะพวกนี้เนี่ยถ้ามีพังผงพังผืดเนี่ยจะสามารถพอบอกได้ คำถามต่อมาคุณหมอคะ ที่มดลูกหนูมีเนื้องอกหรือเปล่านะครับถ้าใครฟังหมอบ่อยๆก็จะรู้ว่าตัวเนื้องอกมดลูกเนี่ยนะครับเจอได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงเลยนะครับ นะ คุณหมอคะหนูมีเนื้องอกที่ตัวมดลูกหรือเปล่าวาดรูปให้ดูนะครับ เนื้องอกจะก็จะอยู่อย่างนี้ครับตำแหน่งตำแหน่งนะครับขนาดเนี่ยสำคัญมากๆนะครับนะก็ต้อง ก็ต้องบอกให้ได้นะครับต้องถาม นะครับ อันนี้คือเรื่องของผู้หญิง ส่วนของผู้ชาย ต้องถามเรื่องน้ำเชื้อนะครับน้ำเชื้อเป็นอย่างไร จำนวนโอเคไหมนะครับ รูปร่างหน้าตาของอสุจิเป็นอย่างไรบ้างปกติดีหรือเปล่าเขาจะมีเกณฑ์อยู่นะครับเขาเรียกว่า อืมอ๋อเบนบอก ดับเบิลยู เอช โอ criteria นะครับนะ ต่อมานะครับการเคลื่อนไหวของตัวอสุจิเป็นอย่างไรบ้างเขาก็จะแบ่งเป็นเกรดๆเนาะ A B C D นะครับเกรดเป็นอย่างไร ต่อมาฮะความเป็นกรดเป็นด่างของตัวน้ำเชื้อนะครับอันนี้ก็มีความสำคัญ ดูซิว่ามีเรื่องของการติดเชื้อหรือไม่นะครับมีเม็ดเลือดขาวในน้ำเชื้อของเราหรือเปล่านะครับอันนี้คือคำถามเวลาตรวจอสุจินะครับต้องถามละคำถามเหล่านี้ให้ครบอย่าถามแค่ว่าปกติหรือไม่ปกตินะครับ ต้องถามช่วยย้ำคุณหมอเขาอะเออเพราะบางทีเรา บางทีเราสมมุติถ้าตรวจคนไข้เยอะๆเนาะบางทีเราอาจจะหลุดได้เหมือนกันนะต้องถามรายละเอียดพวกนี้ปากมดลูกมดลูก มีเนื้องงเนื้องอกไหมนะครับเยื่อบุโพรงมดลูกหนูเป็นอย่างไรท่อนำไข่รังไข่ นะครับผู้ชายก็ต้องถามของตัวเองนะครับและให้ดีที่สุดคือรู้ของกันและกันนะผู้ชายรู้ของผู้หญิงผู้หญิงรู้ของผู้ชายนะครับอันนี้ก็จะช่วยนะครับเวลาถ้า ถ้าย้ายหมอแล้วกันนะครับย้ายหมอย้ายโรงพยาบาลย้ายคลินิกก็จะ ทำให้การตรวจรักษาไวขึ้นระดับหนึ่งนะครับผม โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านโอ้ยสิบนาทีเหมือนกันนะฮะ โอเค ระยะเวลาในการตรวจและค่าใช้จ่ายอ๋อ โอเคครับ ได้ได้เอออันนี้ก็ต้องถามจริงๆนะให้ยิมนะครับไอเพออันนี้หมอเน้นเรื่องของการตรวจร่างกายกับผลแลบละกันนะครับส่วนระยะเวลาในการตรวจและค่าใช้จ่ายก็มีความสำคัญจริงๆนะครับผม โอเค โอ้มีคำถามมาเยอะเลยนะครับ หมอขออนุญาตตอบคำถามในวันพรุ่งนี้ละกันนะหมอจะหมอจะโน้ตคำถามไว้นะครับแล้วพรุ่งนี้มี มี ช่วงเวลานะครับตอบคำถามประจำสัปดาห์เนาะแล้วจะมาตอบนะครับผมโอ้วันนี้คนดูบวกร้อยเลยเหรอโอ้เยอะขนาดนั้นเลยนะครับ ให้คุณธีรรัตน์บอกให้หมอดูแลตัวเองขอบคุณมากๆนะฮะ โอเคนะครับ ได้ครับโอเคเอาอย่างนี้ละกันหมอขออนุญาตยกทุกคำถามนะไปตอบให้วันพรุ่งนี้นะครับอยากให้ทุกท่านเข้ามาฟังอีกทีวันพรุ่งนี้เนาะเออเพราะว่าเป็นวันตอบคำถามนะครับผมวันนี้จะได้ไม่เกินเวลาไปมากนะครับ โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับหมอไม่ทราบเลยว่าว่าคนดูสดเท่าไหร่นะครับมีคุณฮานาฟีช่วยบอกก็ขอขอบคุณมากๆครับผมแล้วยังไงพรุ่งนี้เป็นวันตอบคำถามประจำสัปดาห์นะครับแล้วไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ